ด้านศอ.บต. กันบ้างนะคะที่มีการจัดกิจกรรมรณรงค์นะคะเรื่องของหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเปิดงานรณรงค์กิจกรรมหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อส่งเสริมให้สตรีอายุตั้งแต่ 30-60 ปีในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้ด้านโรคมะเร็งปากมดลูกและเข้ารับบริการตรวจคัดกรองณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน โดยได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์รวมถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกฟรีแก่กลุ่มเป้าหมายระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมนี้ซึ่งจะมีแผนและกำหนดงานการจัดพิธีเปิดงานรณรงค์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสตามลำดับ ด้านผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุค่ะว่าการจัดกิจกรรมหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็งเป็นการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งจะทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้และได้รับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกพร้อมทั้งมีการสร้างเครือข่ายพหุวัฒนธรรมเพื่อดูแลด้านสุขภาพในพื้นที่ 3 จังหวัดช่วยกันสร้างสุขภาพที่ดีกับประชาชนซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะก็มีการเชิญชวนประชาชนสตรีในพื้นที่เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองและก็ครอบครัวซึ่งสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมมีสตรีกว่า90%นับถือศาสนาอิสลามการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการเข้ารับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นเรื่องที่มีมิติทางความรู้สึกที่ซับซ้อนนอกจากสตรีจะมีความเขินอายแล้วก็ยังมีมิติด้านวัฒนธรรมความคิดความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นต้องอาศัยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรวมไปถึงนะคะโต๊ะบีแดหรือหมอตำแยร่วมเป็นคนกลางในการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูกแก่สตรีในชุมชน ซึ่งศอ.บต. บอกว่าได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวแล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะซึ่งกิจกรรมก็จะมีการจัดในทุกพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเพื่อประชาชนโดยเฉพาะสุภาพสตรีมีความตื่นตัวเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะเพื่อที่จะทำการรักษาและป้องกันโรคได้ในระยะยาวค่ะ